โดเรม่อนตอน สงครามเรือบังคับ
ในที่สุดฉันก็ได้เรือบังคับมาเป็นของตัวเองยังก็ฝันไปเลยเนาะ
จริงด้วยนะนายต้องลำบากสารพัดเลยนี่เก็บเงินค่าขนมไปทำงานพิเศษอดทนทุกอย่างจนได้มาเชยชมสมใจอย่างที่เห็นได้ยังไงเล่า นายนี่เก่งจริงๆเลยนะเก่งมากๆเก่งมากๆ
โอ้
เจ้า
เอ้ย
ฮะ
เรือรบยามาโต้
เรือรบยามาโต้
เอ้ย
จะชนแล้วชนแล้ว
จะชนแล้วจะชนแล้วลบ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 ว้ายชนแล้ว
จบเลย
จมหมดเลยอ่ะ
แหม่น่าสงสารจังเลยนะแต่เรือของพวกนายนะอยากเข้ามาใกล้เรือยามาโต้ของฉันเองทำไมล่ะ
เฮ้ยทำเรือเขาจมเลยมาโทษเขาแบบนี้เหรอ
ทำเรือเขาล่มแล้วมาพูดแบบนี้อีกเหรอเนี่ย
เอาอย่าโมโหไปเลยนะเดี๋ยวฉันจะซื้อใช้ให้ก็ได้เรือถูกๆแบบนั้นนะสู้เรือยามาโต้ของฉันก็ไม่ได้นะนายดูสินี่เห็นไหมย่อขนาดจากของจริง50:1ความยาวก็1 เมตร 75 เซนใช่นะแล้วยังมีปืนใหญ่ติดอยู่รอบๆลำเรืออีกที่เหมือนจริงมากอีกด้วยนะเนี่ยเห็นไหมสั่งตั้งนานแล้วนะเนี่ยกว่าจะได้อ้าวแล้วหายไปไหนกันละเนี่ย
จะฆ่าซาเนโอให้ได้เลยไกดูนี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่นะชอบชิตุ๊กชิตุ๊กชุดแบบนี้บ้าแบบนี้
ฮะ ยึดเรือยามาโต้เหรอ
ใช่ดิแล้วก็จะไม่คืนจนกว่าโนบิตะจะได้ลำใหม่ไงเรา
แต่ว่าจะทำไงอะ
ฮะ ไฟฉายย่อส่วน
โอ้
ย่อ
โห เหมือนจริงมากเลยลำใหญ่ซะด้วยฮะ
เอาล่ะให้มาที่ฝั่งดีกว่าเปิดสวิตช์เดินหน้า
แกเสร็จแล้วคราวนี้ก็บังคับด้วยวิทยุนั่นไม่ได้แล้วล่ะ
อะอะไรเอาจะไปไหนกันล่ะเนี่ยต้องเลี้ยวขวาสิเฮ้ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาสิไอ้ทำไมบังคับไม่ได้ล่ะเนี่ย
ซาเดโอฟังให้ดีๆนะขณะนี้เราได้ยึดเรือรบยามาโตเอาไว้แล้วไม่ใช่ของนายอีกต่อไปแล้ว
อะไรกันเล่าอย่ามาล้อเล่นแบบนี้สิ ผมแบบ เจ็บใจนะช่วยด้วยบุ๋งบุ๋งบุ๋ง ฮิสเนกิจิครับรีบมาที่นี่เดี๋ยวนี้เลยเรือยามาโต้ถูกยึดไปแล้ว
ว่าไงนั่นน่าสนุกจังเลยฮะ
เครื่องบินรบซีโร่เหรอ
ใช่พี่อยากลองติดระเบิดไว้ที่เครื่องบินนี่ตั้งนานแล้วบังคับด้วยรีโมทคราวนี้จะใช้เรือยามาโต้เป็นตัวทดลองเลยยังไงเล่า
ไม่เอานะผมไม่ยอมอ่ะ
จะรอไปทำไมเนี่ยเดี๋ยวพี่หาลำที่ดีกว่านี้มาให้ใช้ให้เล่นกันได้
เฮ้ยบังคับให้สบายใจเลย โอ้ยเท่ไปเลยเห็นว่า ทับเรือรบได้ โอ้เหรอมาเป็นฝูงเลย เครื่องบินรบซีโร่
ฮะ
ฮะ ต้องกระจายกันแล้วสิ
ตีรากันเริ่มโจมตีได้นี่แน่ ยิงระเบิดได้เลย เรียบร้อย
ชัยโยจมลงไปแล้ว
โอ๊ยเฮ้ยนิสัยไม่ดีเลยรังแกเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างเงี้ยต้องเรือดำน้ำติดจรวดมิสไซ
โอ้
ล์
โดเรมอนมีของดีๆแบบนี้ทำไมไม่บอกให้ฉันเก็บเงินอยู่ตั้งนานเนี่ยฮะ
เฮ้ยทำไมต้องบอกเล่านี่แน่
ไอ้
นั่นแหละนั่นแหละเริ่มบังคับเก่งแล้วเนี่ยสนิออก
เอาเลย ยิงเครื่องบินของเซโดกันเลยดีกว่า
เยี่ยม
เลยตู้
ฮะ อะไรเนี่ยโอ้โห
ร่วง โอ้โอ้โอ้
อุ้ย
ขึ้นจากในน้ำด้วยพี่อุ้ย
ความทุกลำเลย
โอ้ย
ว่าไง เฮ้ย
โดเรมอนแน่ๆเลย
อะไรอ่ะ
จริงๆโดเรมอนจริงๆด้วย
นั่นไง
คราวนี้ก็จมเรือนั่นเลย
ว่าไงนะจะจมเรือของเราล่ะเฮ้ยหน่อยอ่ะฮะเฮ้ยเฮ้ย
ว่ากันนะจะจมเรือเราอย่างนั้นเหรอหน่อยได้ไม่ยอมหรอก พี่เอ็นมีคลิปจะปึ๊ดจะปึ๊ดจะปึ๊ด
จะ
จะปึ๊ดจะปึ๊ด
เอ้า
รีบพายหนีกันใหญ่เลยล่ะ
ไม่ให้หนีไปไหนหรอกนะ
มันตามมาติดแล้วพี่รีบเข้าเร็ว
เฮ้ยลืมไปเรามีระเบิดอยู่ในเรือด้วยนี่นะนี่
ฮะ
หย่อนเลยระเบิดน้ำลึก
เฮ้ยถ้าจมละก็แย่เลยนะ
ไม่ต้องห่วงนะถึงจะเป็นของเล่นแต่ก็แข็งแรงเหมือนของจริงเลยนะจะบอกให้หมดแล้วล่ะสิคราวนี้ถึงตาเราบ้างแล้ว
ยิงจรวดไม่ใช่
เอาเลย
จ่ายค่าเรือที่ทำพังมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ย สงครามเนี่ยมีแต่ทำให้เสียเงินอย่างเดียวไม่เห็นจะได้อะไรขึ้นมาเลยอ่ะ
โดเรมอน เครื่องบินที่ฉันอุตส่าห์ลำบากทำขึ้นมาน่ะพังแล้ว
ใครทำพังเหรอ
พ่อสิขอเครื่องบินบังคับวิทยุของนายมาเล่นแทนได้มา
อ๋อ
โนบิตะ เครื่องบินที่บอกว่าพ่อทำพังเนี่ยเศษทิชชู่ที่พ่อสั่งน้ำมูกเนี่ยเหรอฮะ
จะ
<laughs> แหมพ่อก็มาทำไมตอนนี้
โนบิตะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะไปไหนเดี๋ยวก่อนโธ่